ในปัจจุบันเราทุกคนต่างใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยี โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok Twitter หรือ YouTube แค่ปลายนิ้วสัมผัส เราก็สามารถเข้าถึงโลกกว้างได้ทันที ไม่ว่าจะดูข่าว พูดคุยกับเพื่อน หรือแม้กระทั่งสร้างรายได้ โซเชียลมีเดียมีประโยชน์มากมาย ทำให้เราสื่อสารกันง่ายขึ้น รวดเร็วขึ้น ช่วยให้คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งสามารถกลายเป็นนักรีวิว อินฟลูเอนเซอร์ หรือแม้แต่เจ้าของธุรกิจได้ ด้วยเพียงแค่สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว ยังเปิดโอกาสให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากทุกมุมโลก ใครบางคนได้แรงบันดาลใจจากวิดีโอสั้นๆ ใครบางคนได้เพื่อนใหม่จากการคอมเมนต์ใต้โพสต์ และหลายคนใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือ เปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งของโซเชียลก็คือกับดัก ที่เรามองไม่ค่อยเห็น หลายคนเริ่มเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนในโลกออนไลน์ รู้สึกด้อย รู้สึกไม่พอ หรือแม้กระทั่งสูญเสียความมั่นใจในตัวเอง บางคนติดโซเชียลมาก จนเสียสมาธิในการเรียน หรือละเลยความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เราอาจจะรู้จักคนทั้งโลก แต่กลับไม่รู้ใจตัวเอง ชีวิตในยุคดิจิทัลนั้นสะดวกและรวดเร็วก็จริง แต่เราควรเลือกใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติ อย่าให้โซเชียลมีเดียควบคุมเรา แต่ให้เราควบคุมมัน จงจำไว้ว่าการใช้เวลาอยู่กับคนที่เรารักในโลกจริง มีค่ามากกว่าไลค์นับพันในโลกออนไลน์ ใช้โซเชียลมีเดียอย่างมีสติเพื่อชีวิตที่มีสมดุล ทุกวันนี้ใช้เวลาในโซเชียลมีเดียกันวันละกี่ชั่วโมง เช็คมือถือก่อนล้างหน้าไหม หรือรู้สึกเคว้งคว้างถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต โซเชียลมีเดียกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือ YouTube มันช่วยให้เรารู้ข่าวสารไว ติดต่อกันง่าย และแชร์เรื่องราวของตัวเองได้ทันที มันเชื่อมโยงผู้คนจากทั่วโลก บางคนเจอเพื่อนใหม่ บางคนสร้างอาชีพจากหน้าจอเล็กๆ แต่ในอีกด้านหนึ่ง มันทำให้เราห่างจากคนข้างๆ เรายิ้มให้หน้าจอ แต่ลืมยิ้มให้คนในบ้าน ความสุขในยุคดิจิทัล อาจวัดได้จากยอดไลค์ แต่คุณค่าของชีวิตวัดได้จากความสัมพันธ์ที่แท้จริง โซเชียลมีเดียไม่ผิด มันเป็นเพียงเครื่องมือ แต่เราเลือกใช้มันอย่างฉลาด อย่าปล่อยให้โลกออนไลน์ลบตัวตนของเราจริงๆ ในโลกออฟไลน์